สวัสดีครับ <coughs> วันนี้จะปามาทำแกงคั่วไก่นะครับได้ไก่ปู้อย่างใหญ่มานะครับ หนังเหนียวนะครับ เอามามักเครื่องก่อนนะครับ พริกแกงนะครับ มักไว้นะครับผม ประมาณ พุ่นนะครับสักกึ่งชั่วโมงนะครับให้เครื่องเข้าไปในเนื้อไก่กันนะครับผม เวลาแกงจะได้เปื่อยๆครับผมรสชาติจะกลมกล่อมนะครับเน้อ อ่าเหลือสักกำนะครับเอามักมาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ไก่ตัวใหญ่ๆนะครับ ใส่พริกแกง แกงคั่วพริกแกงสูตรตั้งเหนือเฮานะครับ ใส่มะแข่นด้วยนะครับผม ได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวจะไปทำการแกงก่อนนะครับ เมนูนี้ใจเวลานะครับผม บ่ต้องใส่น้ำนักเด้อนะครับ แกงคั่วไปเรื่อยๆครับผม น้ำไก่ออกมานะครับ แล้วก็น้ำเครื่องก็เข้าไปแตนตัวไก่นะครับผม หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำนะครับ แกงไปเรื่อยๆครับ น้ำเริ่มแห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวสักคำจะเติมน้ำนะครับผม น้ำที่จะเติมก็คือน้ำล้างครกนะครับ จะไปขว้างเด็ดขาด เคล็ดลับความล้ำมันอยู่ตัดหันนะครับ อือหือความหอมเริ่มมาแล้วครับ อันนี้น้ำแห้งไปหนึ่งน้ำแล้วนะครับปุ้นนะครับ ประมาณสามสี่น้ำปุ้นนะครับ อ่าคร่าวๆก็ประมาณชั่วโมงกึ่งนะครับผมถึงจะเปื่อยนะครับ เดี๋ยวก็ปิดฝาทิ้งไว้นะครับ หลังจากเติมน้ำแล้วนะครับ ปิดฝาอบไว้นี่ครับ ครับผม <coughs> สำหรับไก่ปู้ไก่ใหญ่นะครับ ไก่เหนียวนะครับ ก็ทำได้หลายเมนูนะครับ ว่าจะเป็นนึ่ง เป็นไก่ใต้น้ำนะครับ เป็นแกงคั่วลักษณะนี้นะครับ แต่แกงคั่วจะใช้เวลาเมินน้อยนะครับผม แต่ว่าสุดยอดครับ เขาจะคั่วไปจนแห้มนะครับ ไก่เหนียวๆไก่ปู้ใหญ่อี้นะครับ ถ้ามีเวลานะครับ ลาบนะครับ สุดยอดเลยครับผม วันนี้ เป็นแกงคั่วกันแล้วกันครับ แกงไปเรื่อยๆครับ น้ำแห้งเติมน้ำ น้ำแห้งเติมน้ำนะครับผม แล้วก็จะไปลืมปรุงรสไปด้วยนะครับผม ถ้าบ้านจางแน่นอน ครับผม แกงคั่วลักษณะนี้นะ จะไปลืมใส่สมุนไพรตัวนะครับ รสชาติจะได้กลมกล่อมนะครับผม นี่น้ำแห้งไปประมาณสามน้ำแล้วนะครับโอ้โหสีสันเริ่มออกมาแล้วครับผม แกงไปเรื่อยๆครับ เติมน้ำปิดฝาไว้นะครับเน้อ ขาดบ่ได้นะครับ สมุนไพรครับ <laughs> พริกแกงก็พริกแกงทั่วไปครับ มีพริกมีกระเทียมนะครับ พริกแห้งนะครับ กระเทียมนะครับ อ่าแล้วก็ ตะไคร้นะครับผม ขมิ้นนะครับ เกลือนะครับชูรสนะครับผม กะปิครับผม วันนี้ผมใส่ดีปีไปตัวนะครับตำเครื่องนะครับผม ใส่ดีปีไปตัวนะครับ จะได้จัดจานนะครับผม ที่สำคัญนะครับ ขาดบ่ได้นะครับเด้อ สมุนไพร แล้วก็แหมกำนะครับ ใบมะกรูดนะครับ ใส่นักๆครับจะได้หอมๆแกงไปเรื่อยๆครับ ครับผมเวลาผ่านไปประมาณชั่วโมงชั่วโมงครึ่งนะครับ ไก่ของเขาก็จะได้ที่แล้วครับ เปื่อยแล้วนะครับน้ำแห้งไปประมาณสี่น้ำห้าน้ำนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับโอ้โหหอมๆแล้วครับ มาเลยครับ มากินด้วยกันแกงคั่วไก่นะครับ บางคนบางท่านที่เป็นชอบแห้งก็น้ำแห้งๆหน่อยก็ได้ครับ แต่ผมชอบประมาณนี้นะครับ มาครับ มากินแกงคั่วไก่ด้วยกันครับ